สวัสดีครับ บริษัท Sahaphan Digital Scale ครับ วันนี้นะครับทางเราจะมาแนะนำหัวอ่านเป็นรุ่น IDS 713 นะครับ เป็นหัวอ่านทัชสกรีนนะครับ แล้วมี Label Sticker ในตัวนะครับผม ในส่วนของหน้าจอนะครับ การใช้งานนะฮะ สามารถกดได้เลยนะครับจิ้มนะฮะ กดเลือกดูข้อมูลการชั่งได้นะครับ มีฟังก์ชันพื้นฐานครบนะครับผม เครื่องชั่งรุ่นนี้นะครับ สามารถออกแบบ Label Sticker เองได้นะครับ ว่าจะให้โชว์วันที่เวลานะครับ Net Weight Gross Weight Tare Weight นะครับผม หรือว่า Serial Number ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ในส่วนของโหมด High Low OK ก็มีนะครับ ในส่วนของ Label Sticker นะครับ การใช้งานนะครับ ชั่งกดพิมพ์ได้เลยครับ ในส่วนของ Label Sticker นะครับ standard ที่ให้มานะครับผมจะโชว์ Serial Number นะครับ วันที่เวลาน้ำหนักนะครับผม ส่วนของ Label Sticker นะครับ สามารถออกแบบเองได้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ กับทางบริษัทอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมสามารถนำข้อมูลการชั่งในแต่ละวันนะครับ สามารถ Export นะครับ ไปที่ไฟล์ Excel นะครับ เพื่อเข้า USB นะครับ มีพอร์ต USB ในตัวนะครับ ครับผมสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่บริษัท Sahaphan Digital Scale ครับ ขอบคุณครับ